จากนี้ไปขอให้ทุกคนตั้งใจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้น้อมใจตามเสียงของหลวงพ่อไปทุกๆคนให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆนะจ๊ะหลับตาของเราเบา หลับพอสบายสๆคล้ายคๆคเรานอนหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่ากดลูกในตาหลับพอสบายๆนะจ๊ะทุกๆคนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคันเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยขยับกันให้ดีนะจ๊ะทุกๆคนกะคะเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกความสบายนี่เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมท,ทีเดียว สติกับสบายจะต้องไปคู่กันไม่ว่าเราจะปฏิบททัติธรรมโดยวิธีการอย่างไรก็ตามจะปฏิบัติแบบไหนก็ตามหลักก็มิยว่าจะต้องให้สติกับสบายไปคู่กัน อย่าให้แยกจากกันสองอย่างนี้จำไว้ให้ดีนะจ๊ะสติจะต้องระลึกนึกถึงสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั้งสอนถ้าของหลวงพ่อวัดปากน้ำทางกันแนะให้กำหนดบริกรรมนิมิตรเป็นดวงใสกับบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่เผลอจากปริกรรมทั้งสองอย่างนี้เรียกว่ามีสติแต่วิธีการกำหนดสตินั้นต้องทำอย่างสบายสบายนี่สำคัญนะจ๊ะอย่าฟังผ่านกันนะสติกับสบายทั้งสองจะต้องไปคู่กันตลอดเส้นทางตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งถึงที่หมายปลายทางทีเดียวถ้าไปด้วยกันเมื่อไหร่จะทำให้ใจของเราหยุดนิ่งได้ง่ายถ้าไปคู่กันเมื่อไหร่จะทำให้ใจเราหยุดดิ่งได้ง่ายและหลังจากใจหยุดแล้วก็จะเข้าถึงดวงธรรมภายใน หลักก็มีอยู่อย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นสติกับสบายนี่จะต้องให้คู่กันอย่างสม่ำเสมอทำอารมณ์ก็ร้อยสม่ำเสมอด้วยใจที่ใสใจที่เยือกเย็นอย่านั่งแบบขุนมัวเร่งร้อนเล่าร้อนอย่างนั้น หรือนั่งแบบคึดหัดอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลจะต้องทำอารมณ์ให้สบายสบายอารมณ์สบายนั้นของใครของมันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในตอนนี้สำหรับท่านที่มาใหม่ให้ขยับเนื้อขยับตัวกันให้ดีโดยเฉพาะท่านั่งที่แนะไปเมื่อสักครูนี้ เป็นท่านั่งมาตรฐานของการปฏิบัติธรรมซึ่งหลวงพ่อวัดปากนา้ำภาษีเจริญท่านถอดแบบออกมาจากผู้รู้ภายในผู้รู้ก็คือพระธรรมกายภายในนั่นเองพระธรรมกายภายในท่านเป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลายเนี่ย ท่านมีปกตินั่งอย่างนี้คือนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายโดยเฉพาะนิ้วชี้ของมือข้างขวาสำคัญตรงนี้นะจ๊ะจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายและดึงฝ่ามือทั้งสองให้ชิดติดลำตัวได้กายจะตรงทีเดียว กายจะตั้งตรงทีเดียวมือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจรลดนิ้วหัวไม่มือข้างซ้ายชิดติดลำตัวจะทำให้กายนิตรงนี่คือท่านั่งที่มาตรฐานเป็นท่านั่งที่สมบูรณ์หลวงพ่อวัดปากน้าพระสิเจริญทอดแบบออกมาจากพระธรรมกายในตัว เมื่อวันที่ท่านได้บรรลุธรรมแล้วก็แนะนำสั่งสอนสืบทอดกันมาจนกระทั่งบัตดีเป็นท่านั่งที่เราควรจะศึกษาเอาไว้ให้ดีแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆที่บ้านนะจ๊ะหลวงพ่อขอพูดเลยไปที่บ้านเราจะนั่งท่าไหนก็ได้ให้อยู่ในอริยบทที่สบาย นั่งพิงข้างฝาก็ได้นั่งห้อยเท้านั่งพับเพียบหรืออะไรกันแล้วแต่ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายสบายเราจะนั่งอย่างนั้นก็ได้แล้วก็กำหนดสติกับสบายไปคู่กันแต่ว่าถ้านั่งมาตรฐานนี้ต้องศึกษาเอาไว้้ดีนะจ๊ะขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายโดยเฉพาะนิ้วชี้มือขวาจะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางชิดติดกายติดลำตัวกายจะตรงเองขึ้นมาแล้วก็ให้ทำความรู้สึกให้มันสบายสบายสำรวจตรวจตาโดยมีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเราเกร็งไหมสังเกตดูให้ตรวจตาดูให้ดี ่รารกายอยู่ในท่าที่ถูกส่วนแล้วต่อจากนี้ก็ปรับใจของเราให้มันสบายๆใจจะสบายได้นะีมีวิธีคิดในเรื่องสบายเนะี่ยอยู่หลายวิธีอันที่จริงพระพุทธเจ้าท่านแนะนำสั่งสอนมีอยู่ถึง10วิธีทีเดียวเขาเรียกว่าอนุสติ10 แต,แต่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติอย่างนั้นเป็นต้นเรื่อยมาเลยคือถ้าใจคิดอย่างนั้นแล้วจะมีความรู้สึกว่ามันสบายอารมณ์สบายปลอดโปรง่งนั่นเป็นวิธีการหนึ่งบางท่านอาจจะนึกถึงธรรมชาติทำให้อารมณ์รู้สึกสบายปลอดโปรง่ง มีอารมณ์ที่อยากจะน,นั่งทำภาวนาอยากจะทำใจให้หยุดให้นิ่งอย่างนี้ก็มีแต่วิธีลัดที่สุดก็คือทำใจให้ว่างๆให้นิ่งๆให้เฉยๆทำตัวเป็นหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่มีพันธะผูกพันกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจการงานหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ทำเป็นเหมือนว่าเราอยู่คนเดียวในโลกจริงๆมีเราอยู่คนเดียวหรือจะสมมุติตัวของเรานะ่ยอยู่ในกลางอาวกาศโล่ง ซึ่งจะทำให้เรานึกได้ง่ายว่ามีตัวเราอยู่ในกลางอาวกาศโล่งๆคนเดียวจริงๆไม่มีสรรพสัตว์สรรพสิ่งคนสัตว์สิ่งของไม่มีอย่างนี้เป็นทางลัดทางลัดที่จะทำให้ใจเราปลอบโปรง่งสบายคำว่าสบายขเขาหลวงพ่อในที่นี้ สบายเบื้องต้นก็คือเฉยๆภาษาธรรมะก็เรียกว่าอทุกขมาสุขะคือเจ้ว่าสุขก็ไม่เชิงทุกข์ก็ไม่ใช่มันอยู่ในสภาพที่เฉยเฉยอยู่ในเบื้องต้นทําใจให้ว่างๆวาง่วางเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ให้มองเห็นโลกนี้ให้ว่างเปล่าไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีสิ่งของ ว่างหมดใจว่างๆนิ่งๆนี่คือความหมายของคำว่าสบายของหลวงพ่อในเบื้องต้นนะจ๊ะแล้วเราก็อาศัยจุดนี้แหละจุดที่เรารักษาใจที่เป็นกลางๆว่างๆโล่งๆนิ่งๆเฉยๆถ้าเรารักษาอารมณ์นี้ให้สม่ำเสมอด้วยใจที่เยือกเย็นไม่แร,ร,ร่งร้อนไม่แรงรีบ ละคองอารมณ์นี้ต่อไปเรื่อยๆในตำแหน่งที่ใจเราตั้งมั่นแล้วรู้สึกว่าสบายปลอดโปร่งมีความรู้สึกพึงพอใจกับอารมณ์ชนิดนี้ความรู้สึกชนิดนี้ไม่ช้าเราจะเข้าถึงจุดแห่งความสบายที่แท้จริงซึ่งจะมีความรู้สึกที่แตกต่าง จากคำว่าสบายในเบื้องต้นของลุงพ่อเพราะนั้นคำว่าสบายคำเดียวกันแต่ปริมาณแห่งความสบายนั้นมันจะไม่เท่ากันตั้งแต่สบายในระดับมีปริมาณน้อยจนกระทั่งมีปริมาณเพิ่มพูนขึ้นนะจ๊ะดังนั้นตอนนี้เราสแสวงหาอารมณ์สบายกันซะก่อนโดยการทำใจให้ว่างๆนิ่งๆโล่ง,ลง,ลง,ลงๆเฉยๆเหมือนอยู่กลางอาวกาศนะจ๊ะทุกๆคน อารมณ์สบายของเราจะต้องทำให้มันบังเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลยทำให้สบายๆเมื่ออารมณ์เราสบายและมีสติเดี๋ยวเราคอยดูนะจ๊ะสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันยากมันจะกลายเป็นของง่ายสำหรับเราธรรมะ เราเคยได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นของที่ลึกซึ้งยากต่อการเข้าถึงเราได้ยินได้ฟังมาว่าจะต้องใช้ความเพียรกันอย่างมากมายกายกองทีเดียวทำความเพียรกันอย่างอุกฤษต้องประโยชน์ในสถานที่ที่แตกต่างจากบ้านเรือนจากบ้านของเราแล้วถึงจะเข้าถึง นั่นคือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังกันมาแต่เดี๋ยวนี้นี่เราจับหลักกันได้แล้วเนี่ยเราจะได้ยินสิ่งที่แปลกออกไปนั่นน่คือธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้งแต่ก็จะเข้าถึงได้อย่างง่ายๆด้วยวิธีการง่ายๆโดยการกำหนดสติกับสบายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูอาน,นิสงส์แห่งความสบายนะจ๊ะ ที่เรารักษาความสบายกันทั้งวันเนี่ยโดยเฉพาะในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีอนิสง์ใหญ่ก็เราจะเข้าถึงธรรมนั้นได้อย่างง่ายๆคำว่าธรรมะแปลว่าความถูกต้องดีงามแปลว่าความบริสุทธิ์ก็ได้แปลได้หลายอย่างทีเดียวในพระตไตรปิฎกมีผู้รวบรวมคำว่าธรรมะได้ถึงห้าสิคำทีเดียว แต่ส่วนใหญ่มักจะมอลงคําว่าธรรมะว่าเป็นความสะอาดเป็นความบริสุทธิ์เป็นความถูกต้องดีงามบางตอนในพระตไตรปิฎกกล่าวถึงลักษณะทีเดียวธรรมะนั้นมีลักษณะเป็นดวงกลมกลมใสๆบางท่านได้กล่าวถึงธรรมะก็คือธรรมกาย เป็นองค์พระใสๆใส,สเหมือนเพชรทีเดียวตั้งอยู่ภายในกายของเราเมื่อใจเราสบายใจเราก็จะหยุดนิ่งได้อย่างง่ายพอหยุดนิ่งแล้วเราก็จะเข้าถึงธรรมอย่างนี้แหละหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านค้นพบไปเจอดวงธรรมภายในซึ่ง ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าทำเบื้องต้นนั้นจะเป็นดวงใสบริสุทธิ์กลมรอบตัวอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพลญอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันและท่านก็ค้นพบ มาามใจหยุดนิ่งอย่างสบายๆที่กลางดวงธรรมนั้นไม่ช้าก็จะเข้าถึงกายภายในต่างๆที่ซ้อนกันอยู่ซ้อนกันเป็นชั้นๆเข้าไปกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปปรพรมซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์กายอารูปประพรมซ้อนอยู่ในกลางกายรูปปรพรมกายทำซ้อนอยู่ในกลางกายอารูปปรพรมซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างนี้เข้าไปตามลำดับกายทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมีอยู่แล้วภายในซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆเข้าไป ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสร้างหรือสมมุติกันเกิดขึ้นมาทำทั้งหลายเหล่านี้มีมาแต่เดิมแล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสมมุติให้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราทำแจ้งเราให้หยุดให้นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆและต่อเนื่อง เมื่อใ,ใจเราหยุดนิ่งเราก็จะเห็นอย่างนี้แหละเห็นไปเป็นชั้นๆซ้อนๆกันไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในโลกจะเป็นชาติไหนภาษาไหนมีคำพูดติดแตกต่างกันอย่างไรก็ตามมีความเป็นอยู่แตกต่างกันแต่ภายในนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้จะซ้อนๆเข้าไปเป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆธรรมะทั้งหมดนี้มีอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไปทำให้มันมีเมื่อใจของเราหยุดไปถึงไหนมีความละเอียดเท่าเทียมกับสิ่งที่มีอยู่ภายนในนั้นแล้วเราก็จะเห็นสิ่งนั้นปรากฏขึ้นทำใจให้หยุดนิ่งเช้ใช้อย่างสบายสบายไม่เร่งรีบไม่เร่งร้อนเมื่อเราอยู่คนเดียวในโลก สมบัติของเรามีเพียงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกัดใจของเราที่อยู่ที่ตรงนั้นเท่านั้นสมบัติของเรามีเพียงเท่านี้ไม่มีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเราไม่มีห่วงไม่มีกังวลไม่มีพันธะอันใดทั้งสิ้นให้ทำใจอย่างนี้นะจ๊ะลูกลูกชายหญิงทุกคนนะจ๊ะทำให้ได้นะ,ะต่างคนต่างทำกันเป็นเงียบ